สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับพามาดู รถสิบล้อเทดินครับนี่ แล้วก็แมคโครก็เคลียร์ตามครับ โอ้โห ฟุตโซ่ครับนี่ ตัวนี้เครื่องน่าจะเป็นสองร้อยสี่ครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสามร้อยกว่านะครับนี่ หัวสวยมากครับ ดูฮีโน่ปีกนกครับ โอ้วนเลยครับนี่ โอ้กลับรถกลางถนนเลยครับ ก็ โอ้ติดยาวเลยรถครับ ฮีโน่ปีกนกครับนี่ ฮีโน่โอ้ แต่งแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบครับนี่ ก็ น่าจะจะเลิกงานแล้วครับนี่เพราะว่าเย็นแล้วครับ ปกติก็เลิกงานห้าโมงครับ นี่ก็ โอ้โหโอ้ มาดูอีกคันหนึ่งครับนี่ มาดูเจ้าร็อกกี้ครับตัวนี้ ร็อกกี้ตัวเก่าแบบนี้ส่วนมากก็ร้อยเก้าห้าครับ ก็ได้ทำทางนี้ครับก็จะมีส่วนมากจะมีอยู่สองชุดครับ จะมีชุดเคลียร์ลิงนะครับแล้วก็ชุดอัดบด อ๋อ อ๋อถังน้ำมันใหญ่มากครับ อ๋อตรงนี้ สวยมากครับในรถเนี่ย ถ้าเจ้าของขับจะดูแลรถดีนะครับ ทุกคันเลยครับถ้าเจ้าของขับนี่จะพากันดูแลรถดีมากครับ ดูมอเตอร์เกรดครับฝั่งโน้น โอ้เสียงเงียบมากครับนี่คันนี้ ก็สำหรับแคทนี่ก็ปุงกีอยู่ที่คิวหนึ่งครับนี่ ปุงกีค่อนข้างใหญ่เลยครับนี่ แต่แคทนี่ส่วนมากจะไม่เร็วนะครับ ก็เคลียร์เคลียร์เสร็จก็เดินย่ำครับ เดินย่ำให้แน่นนะครับเนี่ย ก็ถ้ากรณีทำทางแบบนี้ก็ส่วนมากก็จะเอาแต่ดินแห้งมาทำนะครับ ดินเปียกก็จะทำไม่ได้ ถ้าเอาดินเปียกมาทำก็จะพังนะครับทางเนี่ย เสียงเนี่ยเงียบปิ๊บเลยครับนี่ เวลาเดินเวลา กุ้งกีก็ไม่ดังนะครับนี่ ดูครับเงียบเงียบดีมากครับคันนี้ รถบดก็จะมาบดนะครับ มาช่วยบดให้แน่นครับ ก็รถบดนี่จะกระแทกนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับสะเทือนเลยครับเนี่ย ก็สำหรับเจ้ารถบดนี่ก็ รถบดแคทนะครับนี่ <coughs> แคท ซี เอส ห้าหกสาม ซี ครับนี่ ก็ที่เป็นล้อแบบ ตะปุ่มตะปำนี่เอาไว้ บดให้ดินแตกนะครับ ไม่ให้ดินเป็นก้อนนะครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับผมก็ขอจบด้วย รถบดแคท รถบดแคทนะครับนี่ ซี เอส ห้าหกสาม ซี ครับนี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ